สวัสดีครับน้องๆครับ เช้าวันอาทิตย์สดใสนะครับ วันนี้ มาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปัน ความรู้นะครับ แล้วก็ความรู้ที่จะใช้ในการสอบนะครับ ที่น้องจะใช้สอบ ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ วันนี้นะครับ พี่จะสอนเทคนิคนะครับ การจำจำนวนสมาชิกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่จะเปรียบเทียบนะครับ เพื่อให้น้องได้จำง่ายๆนะฮะแล้วก็เอาไปใช้ในการสอบได้นะครับ ก็จะมีของ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เทศบาลและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปดูกันเลยครับน้องครับ เบื้องต้นนะครับ พี่จะขอแบ่ง เป็นอปทออกเป็น3อปทแบบนี้นะครับ3องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีอบตนะครับ เทศบาลอบจนะครับ ทีนี้นะครับจำนวนสมาชิกนะฮะ เราจะมา เริ่มนะครับกันที่ องค์การบริหารส่วนตำบลก่อนหรือเรียกว่าที่เรียกว่าอบตนะครับ จะกำหนดไว้นะครับ ว่าอบตเนี่ยนะครับจะมีสมาชิกไม่น้อยกว่านะครับไม่น้อยกว่า6คน นะครับ คำว่าไม่น้อยกว่า6คนเนี่ยหมายถึงว่าถ้าจะมีกี่หมู่บ้านนะครับ ก็ต้องมีไม่น้อยกว่า6คน นะฮะมีไม่น้อยกว่า6คน แต่ตำบลไหนนะครับ ที่มีหมู่บ้านเกิน6หมู่บ้าน นะฮะเกิน6หมู่บ้านก็ จะสามารถนะครับเลือกได้หมู่บ้านละคนนะครับมีสมาชิกได้นะครับ หมู่บ้านละ1คน สมมุติว่านะครับ มี1หมู่นะครับ ก็จะมีสมาชิกได้6คน หมายถึงว่า1หมู่เนี้ยนะฮะก็สามารถเลือกสมาชิกได้หมดนะครับ6คน ถ้ามี2หมู่นะครับ ก็แบ่งออกนะครับว่า จะได้หมู่ละ3คนนะครับ จะได้หมู่ละ3คนนะครับ คือถ้ามี2หมู่เนี่ยคืออีกหมู่จะแบ่งเป็นหมู่ละ3 3นะฮะก็จะเป็น6พอดีนะครับ คือไม่น้อยกว่า6นะฮะไม่น้อยกว่า6นะครับประทานโทษนะครับเขียนผิดนิดนึงนะฮะ แล้วถ้ามี3หมู่ นะครับถ้ามี3หมู่ก็จะได้หมู่ละ2คน นะครับ ก็ หมู่ละ2 3หมู่ก็เป็น6นะฮะถ้ามี4หมู่นะครับ ก็จะได้เบื้องต้นก่อนนะครับ จะได้หมู่ละคน ทีนี้ไม่ได้4คนแล้วใช่ไหมฮะนะฮะจะได้หมู่ละคนนะฮะ ได้หมู่ละคนก็จะเป็น4คน แล้วทีนี้จะค้างอีก2คนทำยังไงเอ่ยนะครับ2คนเนี่ยนะครับ2คนเนี่ยก็จะไป เลือก นะครับ ไปเพิ่มจำนวน จากหมู่ที่ มีจำนวนประชากรมากที่สุดนะครับ2หมู่ระดับ1ระดับ2นะก็จะเพิ่มไปอีก สมาชิกไปอีกหมู่ละคน นะครับนะฮะก็จะเป็น6คนพอดีนะครับ ถ้ามี5หมู่นะฮะ ก็จะได้หมู่ละคนนะครับ ที่เหลืออีก1คนก็จะไปเพิ่มจากจำนวนสมาชิกนะครับ ที่ หมู่ที่มีประชากรมากที่สุดนะครับก็จะให้ครบ6คนนะครับถึงจะครบ นะครับ จำนวน ขั้นต่ำหรือจำนวนที่น้อยที่สุดนะครับคือไม่น้อยกว่า6คนนะครับนะฮะอันนี้ก็คือ ถ้ามี6หมู่ก็หมู่ละคนไปเลยนะฮะนะครับ มานะครับ มาในส่วนของเทศบาลบ้างนะฮะก็จะประกอบด้วยเทศบาลตำบลนะครับ เทศบาลเมือง นะครับและก็เทศบาลนครนะครับ เทศบาลจะแบ่งออกเป็น3เทศบาลนะครับนะฮะมีเทศบาลตำบลเมืองนครนะฮะอันนี้น้องๆจำไว้เลยนะครับเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะฮะเทศบาลตำบล นะครับ เทศบาลตำบลเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะ เทศบาลตำบลนะครับก็จะนะครับ ก็จะมี สมาชิก นะครับ12คน นะครับ12คนนะครับเทศบาลตำบลน้องๆจำเลยนะครับ หลัก666นะครับเดี๋ยวน้องจะได้เข้าใจหลัก66นะครับและก็ถ้ามีการเลือกตั้งนะครับก็จะแบ่งเขตการเลือกตั้งออกเป็น2เขตนะเขตละ6คน นะครับเขตละ6คนนะครับอันนี้คือในส่วนของเทศบาลตำบลนะครับพอเทศบาลเมืองนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ18คนนะครับ หลัก6อีกเหมือนกันฮะ ก็จะแบ่งนะครับแบ่ง เขตการเลือกตั้งออกเป็น3เขตนะครับเขตละ6คนนะครับ3 6 18นะครับได้พอดีนะครับ ทีนี้นะครับมาเทศบาลนครนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ24คน นะฮะ24คนนะครับ24คนนะฮะ ก็จะแบ่งเขตการเลือกตั้งออกเป็น4เขต นะฮะ4เขตนะครับเขตละ6คนหลักของ66นะครับเพิ่ม6นะครับแบ่งเขตก็6นะครับจาก12นะครับน้องๆฮะจาก12 18แล้วก็24นะครับ ก็จะแบ่งออกแบบนี้นะฮะคือ6คน6คน6คนนะครับ นะฮะความแตกต่างน้องๆจำเลยนะครับน้องๆจำเลยนะครับ เทศบาลตำบลนะครับ12เริ่มต้นที่12นะครับบวกอีก6เป็นเทศบาลเมืองนะครับเป็น18นะครับแล้วก็บวกอีก6เป็นเทศบาลนครนะครับเป็น24คน ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของอบจ.นะครับหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่มีทุกจังหวัดนะครับจังหวัดละ1แห่งนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยฮะ จะมีสมาชิกนะครับ โดยการ คิดตามจำนวนประชากรนะครับ เบื้องต้นนะครับ จำนวนแรกนะครับก็คือไม่เกิน 500,000 นะครับจะมีสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหรืออบจ.นะครับได้นะครับจำนวน 24 คนนะครับนะฮะไม่เกิน 500,000 นะครับน้องๆจำนะครับ ไม่เกินนะครับหลัก 500,000 อันนี้นะครับไม่เกิน 500,000 แต่การเพิ่มก็จะเพิ่มทีละ6 6 เหมือนเดิมนะฮะไม่เกิน 500,000 จะมี24 คนนะครับแต่ถ้าเกิน 500,000 นะครับ แต่ไม่เกิน1ล้านนะครับเกิน 500,000 แต่ไม่เกิน1ล้านนะครับจะมีสมาชิกนะครับ จะมีสจนี่นะฮะได้นะครับจำนวน30คน นะครับ นะฮะจำนวน30คนนะครับ ผมพยายามเปลี่ยนสีให้นะฮะ พยายามเปลี่ยนสีนะครับน้องจะได้จำง่ายนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิน1ล้าน แต่ไม่เกิน1,500,000นะครับ ไม่เกิน 1.5 ล้านนะฮะก็จะมีสมาชิกได้ทั้งหมด36คนนะครับเพิ่มทีละ6นะครับ ทีนี้นะฮะ ถ้าเกินอีกนะครับ ถ้าเกิน 1.5 นะครับขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิน 1.5 ล้านหมายถึงถ้าเกิน1,500,000 คนนะครับ ถ้าเกิน1,500,000 คนนะครับแต่ไม่เกิน2ล้าน นะครับแต่ไม่เกิน2ล้านนะครับ จะมีสมาชิกนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ42คน นะครับเพิ่มทีละ6นะฮะเปลี่ยนสีนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิน2ล้านนะครับ สูงสุดแล้วนะครับถ้าเกิน2ล้านนะครับเกิน2ล้านนี่จะมีสมาชิกได้ทั้งหมด48คนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยฮะ จะมีสมาชิกนะครับตั้งแต่24ถึง48ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรนะฮะขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรโดยเริ่มต้นที่ไม่เกิน 500,000 นะครับน้องๆจำเลยครับไม่เกิน 500,000 นะครับเกิน 500,000 แต่ไม่เกิน1ล้านนะครับ เกิน1ล้านแต่ไม่เกิน1,500,000นะครับเกิน1,500,000แต่ไม่เกิน2ล้านแล้วก็เกิน2ล้านนะครับอันนี้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับจะมีสมาชิก หรือว่าสจเนี่ยฮะ ได้จำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ เมื่อแจกแจงออกแบบนี้แล้วนะครับน้องๆจะเห็น นะครับเห็น ลักษณะนะครับที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็ ลักษณะความแตกต่างนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับในการ ทำข้อสอบนะครับของกรม ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ก็สามารถนะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อเตรียมตัวสอบนะครับกับเพจขวัญแก้วงานวิชาการนะครับผม